ไอจูยังอยู่ฮอนด้าจูมันยังเดินไปนู่นไปนี่ไปนี่ได้
สวัสดีครับพี่เอสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อพี่เอสใส่เสื้อครับชื่ออะไรนะ
เสื้อผู้การครับ แต่ก่อนนี้เป็นรองผู้การสมุทรปราการนาย
ภูมิพัฒน์
ภูมิพัฒน์ใช่ครับ
โอ้เสื้อสวยนะ
ครับ
ผมอยากมีบ้างไม่ได้ วันนี้พี่เอสมาทำไมครับ
วันนี้พาแสงดาวมาเดินเที่ยวตลาดปากน้ำ
ครับ
บอกว่านะโม
<laughs> นะ
อ่า
พาน้องนโม
อันนี้
นะโมยังมีตัดสะ
นะโม
ทำไมต้องอยากชื่อนาโมครับเพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ
ชื่อชื่อชื่อแต่ก่อนเนี่ยเขาชื่อนะ
อ่า อ่านะ
เขาเลยเอาโมมาเติมเออ
เอาใช่เพราะเวลาสวดมนต์เขาบอกนะโม
นะโม
อ๋
ตัสสะ
เออ
อ
<laughs>
นาโมแล้วคุณชื่ออะไร
ชื่อ
เขาตั้งชื่อ
บุญยืน
ไม่เขาเรียกคุณเลยนะ
แอด
ไม่
เรียกผมบุญ
บุญ
บุญ
เรียกบุญ
ครับ
อ่าก็เป็นสิริมงคลนี่ก็นะโมนี่ก็บุญเลย
เออเออครับ
บุญบุญ
ชื่อบุญยืนแต่ว่าเรียกแค่
อืม
คำนำหน้าว่าบุญ
วันนี้พานะโมมา
มาเดินเที่ยวตลาดปากน้ำครับ
ปาโป่ง
เอาทุกอย่างวันนี้จะเอาตุ๊กตาตัวใหญ่กลับบ้านให้ได้
เอาเอา เอาไหม รถบัมไหม
รถบัมไม่เอาแล้วครับอายุเยอะบ้านสารวัตร
ชนเพราะปีปีปีที่แล้ว
ผู้ที่ผมไปตกสไลเดอร์ที่พูลวิลล่าน่ะ
อ่าครับ
ตรงโคนตรงคอนบวมเนี่ย
ครับเพราะว่าคุณกลัว
กลัวก็เลยกลัวไม่เอา
พอคุณกลัวแล้วคุณยกแขนเขาบอกให้หนีบแขนกับตัวตลอด
มัน ก็หัวมันโขกงี้ไงก็จะงี้ไง
ครับก็ ก็คุณกลัวไงครับ
ก็เอามือเป็นหนุนหัวไว้ไง
คุณเห็นคนเมาไหมครับผู้กองชาเป็นสิบรอบไม่เห็นแกเป็นอะไรเลยครับแกเขาเรียกว่าพลิ้วเขาเรียกว่าไปฝืนไปฝืนแล้วมันกระแทกครับมันฟาด
อืม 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 ไม่แล้วตรงอุโมงค์นั้นกลางคืนมันมืด
แล้วคุณคุณคุณรู้ไหมคุณรู้ตัวเองว่าคุณกลัวไหมคนอื่นเขาก็เล่น
มันมืด มันมืดผมไม่ชอบ
แล้วทำไมเป็นคุณคนเดียวอ่ะคุณคิดดิ
ก็ไม่รู้
คุณกลัว
อืม
คุณกลัวแล้วคุณยกแขนเหมือนเหมือน
เคยขึ้นนะที่มุกเอ้ที่มุกดาหารเอ้ที่สกลนครไปขึ้นนะ
แต่มัน แต่มันไม่
สูงกว่านี้อีกนะ
มันไม่สูงมัน
อย่ามาสตองบุญไม่ได้ขึ้น
ไม่ขึ้นได้ไงก็ไหลไหลลงกับแสงดาวสองคน
เหรอ
อย่ามาสตองบุญไปรอนโมไปอุโมงค์
อืม
บ้าเหรอ
ไม่ได้บ้า
อืม
ลงพร้อมกัน
บุญนั่นแหละบ้าเอง
มือลงมาพร้อมกันเอา
ไม่ใช่
อ๋อลืมไปว่าล้าง
แล้วจำไม่ได้แล้ว สวัสดีครับสวัสดี
ล้างพื้นล้างพื้นแล้วลืมเอาออกผมล้างทุกวัน
ล้างพื้นล้างพื้นแขก
สวัสดีค่ะ
ไม่เคยล้างก็ยังมาบ่น
สวัสดีครับ
จะเล่นฮอลโรงเรียนแล้วเหรอ
มาเปียกอ่าโอเค
ฝนตกฝนตก
ฮัลโหลจะเล่น
ล้างล้าง
อืม
แต่
จะเล่นฮอลโรงเรียนแล้วเหรอ
ไม่แต่ก่อนจะเอาไปทิ้งแล้วมันเปื่อยแต่ว่าเลยเอามาวางไว้เฉยๆ เปียกจะเอาไปทิ้งแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปทิ้งก็ได้ มันโดนแดดมากแล้วมันเปียก
<laughs>
อันนี้ เดี๋ยวเราชวน อ่าท่านปลัดมนชัยได้ไม่ไปหรอก
แกคงไปไม่ได้เพราะว่าแก
แล้วก็ชวน
ติว
เมียไปกินข้าวตรงไหน กินเนี่ยริมเขื่อน
ไม่เป็นไรแล้วผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องกินข้าว
ริมเขื่อนริมเขื่อนพอได้กินด้วยไหมยังไม่ได้กินยาเลย กินข้าวโพดไปฝั่งหนึ่งรอรี่ รอรี่นานมากก็จะไปทำฟันแล้วคนเต็มก็ไม่ได้กินยา อืม เมื่อเช้ากิน ส้มตำไก่ย่าง
เอาไปทำงานชุดนี้เหรอวันนี้วันศุกร์เนี่ย
โอ้ก็ขึ้นมาก็เปลี่ยนแล้ว
ก็เปลี่ยนเขาไปเปลี่ยนแล้วไง
เอาเหรอ
อืม
กางเกง
<laughs> นึกว่าไป
ใครก็ไปทำงาน
ชุดนี้ยังแปลกใจ
ตาย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวโปรแกรมพี่นะ
อยู่ไหนอะ
อันนี้โปรแกรมเนี้ยก็คือ
ไอโจมันโทรมาไหมเนี่ยเหรอ
โทรมาแล้วคุยให้เปิดให้แกเอาหมวกเก็บหน่อยอย่าไปเปิดนะมันจะเปิดจะให้
โทรมาเมื่อกี้ หวงหวงของ
ก็วันนี้ถ่ายคลิปนี้เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วจำได้ว่า
หวงของไม่ให้เปิด ว่าจะถ่ายคลิปไม่ยอม
ถ่ายแสงดาวก็วันนี้แสงดาวเพิ่งมานะ
ครับ
ถ้ายินดีกับแสงดาวด้วยที่ลูกคนโตรับราชการทหารได้นะก็ แสดงความยินดีถือว่าประสบความสำเร็จเหลือตัวเล็กอีกคนหนึ่ง ก็ พี เอส มีโปรแกรม ส่งที่ไปนู่น วันที่แล้วก็สี่ถึงวันที่แปดหาเวลาว่างเอาของไปส่งที่นครปฐม
สอนถม
สันกำแพง ฮะ
กำแพง
กำแพงแสน
กำแพงแสน
สันกำแพงก็เชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ
สันกำแพงนี่เชียงใหม่
นั่น
กำแพงแสนนี่โอเคนี่
นครถม
ก็เดี๋ยวสี่
มันต้องเอาของเอา
มหาวิทยาลัยเกษตร
สี่สี่
ต้องเอาของมานี่ก่อน
สี่ถึงแปดเดี๋ยวพี่ต้องเอาของมานี่ก่อนแล้ว
ของเยอะหรือเปล่าแค่นั้นน่ะ
ชินโจชินโจ
ต้องเอารถตู้ไปใส่มานี่ก่อนแล้วค่อยเอาไปส่ง
ชินโจ
ใช่
ชินโจวันที่ วันที่แปดไปหาหมอ
เอารถมอเตอร์ไซค์มาด้วย
ไปหาหมอ
อ่าอุ้ยต้องเดี๋ยวรื้อเบาะ
ยี่
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวรื้อเบาะ
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
ไปวันที่หนึ่ง
ยี่สิบเก้าชินโจไปมาเลเซีย
อืมเสร็จแล้วไอ้โปรแกรม
ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ดแล้วกลับมาจากมาเลเซียสี่
ไปญี่ปุ่น
ห้า สี่ห้าไปสนามบุรีรัมย์ก่อน
อืม
สิบเอ็ดพฤศจิกาไปญี่ปุ่น
อืม
นะอันนี้แผนกำหนดการว่าเผื่อไปส่งอะไร ก็ ไม่มีอะไรมากบันทึกไว้ ก็ พรุ่งนี้อย่าลืมนะแม่พรุ่งนี้โทรไปเช็คเขาหน่อยเอาไปสำรองไปแล้วอันนี้รูปก็ทำไว้ให้เขา
อืม
นี่ครับสวยงามมากนะครับ อันนี้ทดสอบ นี่สวยมากนี่อันนี้เลยนี่นี่ Academy นะครับ Honda Academy ถ่ายไว้ให้เขาดูหมดอันนี้รูปผม
ขอแสดงความยินดี
นี่รูปผมสมัยอยู่
กับน้องๆ
อยู่โรงเรียนในร้อยตำรวจนะครับ นี่
เป็นความภาคภูมิใจของ
ภาพ ชินโจ
Honda
นี่เป็นผมเลยนี่ที่ท่านเห็นเนี่ยบางคนถามไม่ไม่ไม่ค่อยถ่าย
ใช่เหรอ ผมก็นึกว่าเป็นช่างนึกว่าไอ้เข้มนั้นน่ะ
ครับ ครับนี่เป็นผมเลยนี่ครับ ทีมงาน Honda Academy นี่ นี่เลยเพื่อนๆเขา นี่หมดเลยเนี่ย
ในรุ่นเดียวกัน
เติ้ล
คือรุ่นคนที่อยู่ก่อนแล้วก็โจน่ะไปอยู่ที่หลังเขา
ครับ เพิ่งเปิดนะเขาช่วงนั้นโควิดนี่
อืม ครับเปิด
ได้ได้ถ่ายคู่กับพี่ก้องเนี่ยพี่ก้องสมเกียรติจันทราเนี่ย
อันนั้นข้างบนนั่นคือเพิ่งกลับมาจากบวชงานที่ยายเสีย
พี่ไก่ อ่าคุณยายเสียโอ้โห
ก่อนโน้น ดู
นี่ดูครับภาพแต่ละภาพ
อืม
นี่ผมยังไม่มาติดอีกรอบหนึ่งยังไม่ได้ทำนี่
ครับ
ที่ทำไปแล้วก็เยอะมากครับยังไม่ได้ติดครับท่านผู้ชมนี่นี่ผมติดทำทำไม่หมดเป็นร้อยๆเนี่ยเป็นพันๆเลย
อืม เป็นอัลบั้ม
เดี๋ยว มีอัลบั้มที่ไปได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเดี๋ยวทำมาเรียงก็ได้ได้หมดแล้วครับหนึ่งก็ได้สองก็ได้
ข้างบน
สามก็ได้
เรียนลายลอย
นี่ นี่นี่ครับ ของผมนะเนี่ยผมเนี่ยเห็นไหมยืนเข้าแถวรอไหมน่ะ
อืม
นู่นผมอยู่ข้างหลังสุดเลยสุดเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้รูปของสารวัตรเหรอรุ่นสารวัตรเหรอ
ใช่ครับ ลูกผมแต่ผมอยู่ข้างหลังนู่นชุดขาว
นักเรียนนายร้อยตำรวจนะนะ
ผมไม่ใช่นักเรียนในร้อย
อันนี้โรงเรียนอะไรเนี่ย
ผมโรงเรียนในร้อยแต่ผมไปอบรม
อ๋อไปอบรมนายร้อย
อบรมอยู่ข้างหลังนู่นชุดขาวอ่ะ
โอ้นู่นน่ะเห็น
ข้างร้อยกองร้อยอบรมส่วนมือขวาไอ้ขวาเนี่ยสีฟ้าเนี่ยนักเรียนในร้อยปีหนึ่งสีเหลืองปีสอง
อ่า อืม อืม
สีม่วงปีสามปีสี่นี่หมวกสีเขียว
อืม
ใช้ระบบพี่ปกครองน้องส่วนผมมาชุดขาวกองร้อยอบรม
อืม
อยู่ข้างหลังนี่
ต้องมาอบรม
ใช่ดูดิดูสุนี่ครับภาพนี้ปีนี้ชินโจได้
ไปเดี๋ยวหอยแครงหมด
ชินโจเคยได้แชมป์นะครับมอเตอร์คอร์สนี่ ปีนี้เลยครับ นี่ผมบันทึกไว้หมด
ไม่ไปไม่ไปแกล้ง แกล้งแต่ว่าต้องมีขอบเขตดิ
นี่ นี่ฮอนด้านี่สวยนะ
อ่า
ไอเดียออกออกแบบโดยพี่เอนี่ นั่งท่าถ่ายรูปผมถ่ายไว้ให้น้องดูเคลือบผมเคลือบพลาสติกอย่างดีครับอยู่ได้เป็นร้อยร้อยปีโดย แสงนี่ไม่สามารถทำลายอะไรได้เพราะว่าผมเคลือบ เดี๋ยวกระจกเนี่ยกระจกด้านหน้าเดี๋ยวพี่เอสจะทำอะไรคอยดูคอยดูผมไม่พูดเฉยๆนโม
อืม ครับ
มีอะไรบอก เอฟ ซี นโมนโมตาซะมีอะไรบอก เอฟ ซี หน่อยนโมสวยนะเนี่ยนโม
ค่ะ
ถ้า พ่อชินโจวางยาสลบให้พี่เอสตายเนี่ย
<laughs>
แล้วไปใช้ไอ้โดมิคุมผสมเบียร์ให้นโมกินเนี่ย
ยานอนหลับ
แล้วเราหลับ
เออ โดมิคุมยานอนหลับชนิดร้ายแรงแล้วก็
อืม
ผสมเบียร์แล้วก็กินกับน้องนโมน้องนโมจะกินเบียร์กับลุงไหม
ไม่กิน
ไม่กินลุงเหมอฟังไว้ลุงเหมอ
ไม่ ไม่ ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเบียร์
อืม
หนูหนูเป็นเด็กดีเหรอ
ไม่เคยกินแล้วพ่อแม่ก็เคยบอกไม่ให้กินก็ไม่เคยกินใช่
ไม่เคยสอนว่ามันไม่ดี น้ำอัดลมก็ไม่กินอืม
แต่ก็ไม่กินกินแต่น้ำอารมณ์
อืมแต่พี่สาวก็กิน
ท่านอ๋อ
กับ
ทุกอย่าง
แต่พี่สาวมากิน
อืม
คือตอนเรียนไม่กิน
เออมากิน
อ๋อ
มากินตอนทำงานสังคม
ตอนสังคมไง
อืม
กินข้าวสังคม
อย่างเงี้ย
อันนี้ไม่มีสังคม
อืม
ไม่
มีแต่วิ
มีแต่วิทยาศาสตร์
มีแต่วิทยาศาสตร์ภาษาไทยคณิตศาสตร์โอเค
<laughs> ใช่
เก่งนะเรียนหมดทุกวิชา
อันนี้คุณแม่ชินโจครับ
กไสยศาสตร์
นี่ให้เขาหน่อยเขาเขาช่วงนี้เขาเขารักแมวมากกว่าผู้ชาย ตื่นเช้ามาก็อุ้มแมวผู้ชายก็ไม่สนเขาบอกอย่าอยู่อย่าอยู่ใกล้นะผู้ชายขออุ้มแมวไปก่อนช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่คุณแม่ชินโจ
คิดมากนะเดี๋ยวไปเดินปวดฉี่นะจะบอกให้
ก็ โอเค นี่จบคลิปแล้วนะครับถ่ายแค่อยากถ่ายนโมไว้เนี่ยพอนโมนโมไม่ค่อยมาแล้วมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ลูกสอบทหารได้แล้วยินดีด้วย
ปีนี้ยังไม่เคยมาเลย
ปีที่แล้วมาอ่ะ
ตั้งแต่ย้ายไปอยู่
สวย ท่านผู้ชม คนนี้แหละที่ผ่อนคลายให้พีเอสคลายเครียดนะครับเวลาเครียดๆนะครับ
เครียดเครียดเครียดหนักกว่าเดิมอีก
เครียดหนักจังเลย
ไม่ได้ผ่อนคลายเลย หนักกว่าเดิมอีก วันละพันวันละพันวันละพัน
อ๋อ อ๋อโอ
สามวันนี้หมดไปสามพันแล้ว
เครู้เรื่องโอ้พี่แค่วันละพัน
ก็เดือนละล้านแหละ
โอเครู้เรื่องแค่นี้แหละ